และสำหรับท่านแรกครับที่ได้รับตำแหน่ง Top Vote กับคะแนนโหวตสูงสุด และผ่านเข้าสู่รอบ 6 คนสุดท้ายครับ แสดงความยินดีกับ MUSBR หมายเลขอะไรดีครับ MUSBR 20 ครับวีนาปวีนาสิงห์ ต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับท่านต่อมาครับที่ผ่านเข้าสู่รอบ 6 คนสุดท้ายกับ Miss Universe สระบุรีท่านที่ 2 ครับ ได้แก่ MUSBR 16 โซฟีสิริยากรชาว และสำหรับท่านต่อมาครับที่ผ่านเข้าสู่รอบ 6 คนสุดท้ายครับ ได้แก่ MUSBR 08 ครับยุยี่มณิกาทิพเนศ ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับ เหลืออีกเพียง 3 ที่เท่านั้นครับ และสำหรับท่านที่ 4 นี้ครับ ได้แก่ MUSBR 03 ครับ เกตเกตวลีพบดี และสำหรับท่านต่อมาครับท่านที่ 5 ครับ ได้แก่ MUSBR 18 ครับแองจี้แองเจลิน่าสกายวอล์กเกอร์ เอาละครับทุกท่านครับ และสำหรับที่ต่อไปครับจะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับ กับ 6 คนสุดท้าย Miss Universe สระบุรีครับ และสำหรับท่านสุดท้ายนี้ครับ ได้แก่ MUSBR 19 เนยสัมมิตาแซ่จิว
เฮ้ยโหวตฉันถูกหมดเลยว่ะ
และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับ นี่คือ 6 คนสุดท้าย Miss Universe สระบุรี 2025 ครับ และขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆที่เหลืออีก 6 ท่านทางด้านหลังด้วยนะครับ